อยู่กันอีกคลิปหนึ่งค่ะ อยู่จอดอยู่ข้างทางนะคะ
ว่าเห็นมันดังธรรมดามันได้ใส่ตัวมันมีก็ได้ก็บ่ต้องใส่เนาะเขาบอกคนนอกไอ้ เออมันบ่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวกูศึกษาไปคนมึงจะมาใส่ไว้ก่อน
มันมีลมบ่
อารมณ์มันก็ต้องมีหรอ
ก็นั่นแหละ
เออมันก็เลยมา เพื่อที่จะเพื่อที่จะ
มันสิถอยเข้าบ่
เดี๋ยวตรงนั้นนะ
ข้องงัวนะคะ เพราะว่าโดนไอฝน แค่ยังอีก
พูดของกอง
เสียงอย่างโหดน่ะ
ตัดมาแต่น้ำเขาเลย
ก็มันเป็นอะไร
เดี๋ยวเอาให้มันผ่านคือว่า มันก็มีเพียงเดียวเนาะ มันก็บุ
แล้วมาลดให้นี่แล้วเอาเงินบ่
บ่
จะมาแก่เนาะ
คุณเจ๊
มาลดความแรงลง
เขาก็เดินสายจูนปานเขาก็ขึ้นไปแล้ว
โอ้ เรียกว่ามันในประเทศไทยอย่างนี้
จีนเขา
ตัวนี้ก็ยังเที่ยงอยู่ตัวไม่บัวตัวนั้นยังไม่คนกล้าเหยียบเพื่อน ถอยถอย เอาไอ้เต้ยโบสีนี่ยืนดีๆ
ไอ้เต้บอสิ
เออโบสามนี่ป่ะ ใส่บ่เฮ้ยเฮา ใส่บ่เอาขาไปสุกก่อนนี่ เอากูว่าใส่แล้ว หรือว่าเดี๋ยวยามึงมันเพียงก่อนใส่ตัวเจมึงอยู่ใส่ เออเดี๋ยวจัง เฮ็ดเพียงยามึงน้ำมันเลยเนาะ มึงว่าบ่
เบิ่งตัวเขามัน
บ่แต่ว่าเขายามึงว่าผ่านแล้วนี่ มันเขานี่เป็นแนวแก่เลย
แรงดันน้ำมันเครื่องก่อนแล้ววะ
นั่นแหละพี่สร้างเราว่าตัวนี้เด้ คันว่ามันขาด
คือกันเบิด100คนก็เว้าคือกันเบิดล่ะ
อืม
นี่ก็เว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้ก็ตัวนี้แหละเดี๋ยวนี้
ตัวน้ำมันเกียง แต่กูยังมั่นใจอยู่ว่ามันขึ้นเต็มที่อยู่นี่
คันว่า
มันถึง
มันบูดแค่ 20เองเนาะ
จังหวะเราว่าจังหวะ
ตอนเร่งแห้งบ่
มันแบบว่าน้ำมันเครื่องมันได้อยู่นะสตาร์ทแรกได้แต่ว่าคือห่อนไปแรงดันมันตกลงตกลงตกลงนะทีนะเราว่า ถ้าเกิดไขเบิ่งไงจังได๋ก็ขึ้นแล้ววะ
อืม
แต่ว่ามันสิตกลงเรื่อยตกลงเรื่อยแล้ววะ ตัวนี้ตามคำเขาว่ามาเด้
แม่น
เออ ก็คือผมกับโทรทุกสายกันแหละ
แต่ว่าตัวหกล้อตัวนั้น โอ้ตอนกีฬากัน
เออนั่นขับแห้งแบบปาดปาดปาดมาคือออกจากอูนั่นโอ้ยตัวนั้นจากคานนี่บ่ว่าเลยนะ
อืม
ตัวนี้ตอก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 
แล้วถ้าเฮาวัดเบิ่งแล้วมันขึ้นอยู่บ่หั่น
มันต้องระวังต้องฟรีไว้แล้วว่าฟรีไว้ว่าเบิ่งว่ามันตกทำไหนนะ
เออ
คือเขาว่ามันบวกลบอยู่70 40สูง70แม่นบ่ล่ะ
เออ
ฮ้อนอีหลีต่ำ อย่าให้ต่ำ40ถ้าต่ำมา30 20คือร่วงแล้ววะจะได้ก็ร่วง ขึ้นแต่ว่ามันต้อง
โอ้มันทันฮ้อนบ่เอ้ยเฮาแล่นไปทำนี่เนาะมันยังสิตกลงเร็วพุ่นเนาะ
วันนี้เราก็ว่าไปว่าฮอดน้ำมันเครื่องเหลวก็เกี่ยวแล้ววะ
อืม
น้ำมันเครื่องเหลวน้ำมันเครื่องเหลวเวลาเหยียบปล่อยไม่ได้เหยียบแช่จังซี่นะ
อ๋อต้องใส่
คือเขาเหยียบเร่งเหยียบปืดปืดปืดจังซี่นะ
อืม
บ่ได้เหยียบแช่เขาก็ว่าฮอดไปเบิดจังซั่นนะ
เขาก็ ใช้ไปกาเดียวกันกับเฮาเด้มันสิมาเหลียวอยู่แต่รถเฮาเด้
ก็รุ่นเดียวกันเนาะน้ำมันเครื่องก็คือน้ำมันเครื่อง
เออ ก็นี่ล่ะคำเว้าของคนนี่มันโอ้ยกูละปวดหัวเลย
ออกเทคนิคมานี่แหละมันก็รอไปเบิดนี่ล่ะ
เพิ่นว่าแต่หมู่นี่ว่าแต่มันอยู่หมู่นี่ไว้หลังบ่ก็หานี่เสียอีก
เว้าน้ำมันเครื่องนี่คือเว้าจั่งไฮดรอลิกเนาะมีฮอดอันเบอร์นั้นเบอร์นี้
บ่
ผู้ใดเขาสิใช้เบอร์อัน
มันก็มีอยู่แต่ว่าหั่นบ่า
ผมเลย
เราก็ใช้ธรรมดาแหละ
ก็ถ้าได้พ้อดอกเว้ยว่าน้ำมันเกียงเหลวน้ำมันเกียงเหนียวนี่
นั่นแหละ
เราก็ถามไปสร้างหันแล้วก็วางงานเด้
น้ำมันเกียงนี่ อืม
แต่คือนี่คือระดับอาจารย์คือว่าตรงกันสองคนแหละนะก็จะของเสียแล้วมาคิดเป็น ก็เลยว่าอ่ะ
กูนี่ว่าแต่
เดี๋ยวก็คือเขาว่ามาเขาก็ต้องเก็บมาคิดมันบ่ล่ะ
แม่นเปรียบเทียบ
มันเกี่ยวบ่น้ำมันเครื่อง
งาน คือมันก็ต้องเป็นความรู้เฮาต่อไป
แต่ว่าน้ำมันเกียง ขึ้นปล่อยขึ้นแห้งกูก็
ตัวนั้นมีรุ่นด้วยเนาะ
แล้วก็ ว่ามันเหลว
อืม
แล้วว่ามันเหลวบัดนี้จังหวะแบบรถเดินเบาจังซี้ลางเทื่อน้ำมันเครื่องมันบ่ขึ้นหรือว่าขึ้นบ่เต็มที่จังซี้นะจังหวะที่ว่าแรงดันมันตกแล้ว มันปั๊มบ่ขึ้นจังซี้นะ
อืม
เออ
แต่กูว่าแต่มัน
ตัวนี้แค่เพิ่งลองเองแม่นบ่
บ่ขึ้นแต่ว่าเป็นน้ำปั๊มมันสิเป็นเฟียงเนาะเป็นเฟียงขึ้นไปสูบเนาะ สูบปุ๊บมาหมุนปั๊มล่าง หรือว่าปั๊มมันสึก พอเร่งแห้งกูว่ามันสิบ่แห้งแม่เต้ย กูว่า
เพราะว่าคุณหมออย่าลืมว่า รถรอบเครื่องเท่านี้แต่ว่าเทอร์โบเป็นแสนรอบเด้
นี่ก็นั่นละ
คือเทอร์โบจะได้ก็ไปก่อนเครื่องแน่นอนแต่น้ำมันเครื่องถ้าปั๊มน้ำมันเครื่อง 80กา10กว่าโล
แต่ว่า เดี๋ยวอุ่นกูบ่ว่าดอกกูว่าเพิ่นกูเว้านี่ เป็นน้ำกาแต่ว่าเป็นน้ำมันเกียงนี่เพราะว่ากามัน เดินเบามันสิหมุนดีแม่ล่ะ ของแปรวี่ ที่เคยเฮ็ดมาแล้ว พอมันร้อนปั๊บมันสิเริ่มไหลน้อยลงน้อยลง
อืม
แต่ว่าน้อยเห็นว่าขาดแบบไปเบิ่งแน่นี่ อันนั้นก็ยังจะเต็มอยู่เลยอยู่เนาะ ไม่อินเตอร์ เออ แค่ขาดชุดเดียวข้าวเดียวเท่านั้น เอาออกหาลิตรคนเลย นี่ว่า นี่แหละเอาก็จะมีไฟโลกไป เบิดแล้วเฮ็ดมาจนสิ30,000บ่เคยเปลี่ยนเนาะ บ่แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกตัวแรกก็อย่ามันพังไง พังแล้ว ใส่ไป2-3 ปีแล้วพังเฮาเอามาใส่ใหม่แล้วมันพังแต่ยังว่าเฮาเฮ็ดผิดสูตรนั่นเนาะ อันนี้มันพังแต่ลูกแรกมันเนาะ
มันก็บ่เคยเป็นแล้ว เคยมี
ลูกแรกใส่ได้2 ปีมันบ่ปึ๊บพังปึ๊บเฮาก็ไปหาลูกใหม่มาใส่มันหมดแล้วจ้ะ
ตามที่พากันใส่มันก็บ่เฮาก็บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อเนาะ
แตก มันก็บ่เอาไว้หลังบ่อนั่น
ว่าแต่ว่าราคามันหมด
มึง
ว่าจะที่ใช้ บอก
ว่าผมตัวเขากำไปทั้งบุญแล้วเขาเจ็บไปถึงเลย
โอ้ย FC เอ้ยแก้จั่งใดนี่แนะนำวิธีแก้ไขแก้ปัญหาให้เสี่ยเต้ย ปลาเราในนี่เครียดหนักเด้อเดะนี่ กินข้าวบ่แซ่บแล้วบัดนี้เต้ยเอ้ย
โอ้โห โอเค เอาจะเบิ่งแก้นมึงเอา
มันก็ไอ้กูจีมาแล้ว
นี่ว่าโต๊ะถอด นี่แหละของโอออกขาดว่างหันนี่แหละ มันอันนี้มันหัวเศษนี่อย่าง60นี่ ได้บ่
โค้งนะ60หรือ80 60
โค้ง ไม่เขียนไว้ โค้ง
วงร้อย
ร้อย โค้งร้อย
มันก็เดิมๆนะ ถ้าเป็นคือของหลากให้แน่เนาะ ต้นใหญ่ๆเห็นไหม คันว่าดัน พังมันก็สิบ่เป็นหยังดอกเว้ยต้นนี้มันก็เดิมๆมันอยู่ จะแก่ยังไง เครียดกิน
กินข้าวจีก่อนเด้อ อย่างนี้แล้ว
นี่แหละที่ขอเราว่า เราไปรู้ประมาณ มัน
แล้วประกอบหัวแม่จ้าก็ได้ยกหัว
ก็ถึงที่ยิง
เอาเดี๋ยวใส่ละ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ใครมีวิธียังไงก็แนะนำแก้ปัญหาช่วยกันในครั้งนี้ด้วยนะคะพี่น้อง